นี่เนี่ยแหละครับรถสิบล้อมา เขากำลังจะเลี้ยวแหละแต่ผมเหมือนไม่เห็นไฟเลี้ยวเขาหรือเปล่า
อ๋อพี่มาจากทางไหนอะพี่
ผมมาทางนี้ครับ
มาจากทางสามแยกลูกเสือจะเลี้ยวใช่ไหม
ใช่ผมว่าชะลอมาพี่ผมตีไฟเลี้ยวแล้วนะ
อ๋อแล้วรถมอเตอร์ไซค์มาทางไหนอะครับเนี่ย
ผมมาทางนี้
มาด้วยกัน มาทางเดียวกัน อ๋อ ตอนนั้นพี่ได้เปิดไฟเลี้ยวไหม เปิดอ๋อแต่พี่มองไม่เห็นไฟเลี้ยวใช่ไหมหรือว่ายังไง
น่าจะใช่ครับ
หรือไม่ทันสังเกตว่ามีไฟเลี้ยว
พอมาแล้วเขาจะตีกำลังจะตีวงขวาพอดี
เจ็บ ครับ
ผมก็เลย ไปชนเขา
อ๋อชนตรงไหนไม่รู้อะ
หัก ชนน่าจะชนท้ายรถนะครับ
ชนท้ายใช่ไหมอันนี้พี่เรียกประกันหรือยังพี่
ยังไม่พี่ผมหาเจ้านายอยู่
อ๋อครับครับ เดี๋ยวนะพี่น้องกู้ภัยกำลังมาพี่
ค่อยนั่นไปอีกทีนะถ้าเกิดไปกรุงเทพยองแล้วมันเกิน
อ่าใช่กรุงเทพระยองอ่ะแต่มันก็มีกำหนดเหมือนกันนะ มีกำหนดว่าเท่าไหร่
มันมีวงเงินอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปแล้วมันเกิน
ใช่ อืมมันเกินแล้วมันใจนี่ฮะ
ไม่ได้นะ เอาไปบ้านค่ายไหม
แต่ทีนี้ว่า
บ้านค่ายก่อนไหมหรือยังไงดี มีงานแค่ตีเที่ยวเอง
ร้านอ่ะไม่ได้เปิดแบบนั่งร้านหรอก
อ๋อมือมีงานเหมือนกันด้วย
มีงานมาตีเที่ยวเอง
คือแบบว่า ขาย
อ๋อ
มาตีกลับ
ขายในบ้านอ่ะแล้วก็ส่งอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อนี่อายุเท่าไหร่นะ25 25 ปีพอดี
ห้าเข้า25
อ๋อนี่วัยเบญจเพสเลยเนี่ย
ใช่ มีประกันอยู่นู่นใช่มีประกัน
อ๋อนี่ทำกับข้าวขายแล้วก็มาเอากับข้าวมาส่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ มีประกันด้วย
ทราบไหมว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดบ่อยฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าจะรู้เพราะว่าบางทีเพราะว่ามาส่งข้าวตลอดไงแต่ทีนี้เราไม่เคยแบบไม่เคยโดนอ่ะส่วนมากจะเป็นเด็กนักเรียน
อ๋อแต่เรารู้อยู่ใช่ไหมว่าจุดนี้อันตรายเนาะ
ใช่ใช่
เราเคยได้ยินมาบ้างใช่ไหม
ใช่ เพราะบ้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไม่ได้ว่าอยู่ไกลไง
อืม